นี่คือช่วงเวลาที่แม้แต่ดาราใหญ่ยังต้องยอมแพ้ต่อเสน่ห์ของเด็กน้อย คุณคิดหรือไม่ว่าคนดังที่ดูแข็งแกร่งและมีชื่อเสียงมานานจะถูกทลายกำแพงด้วยลูกอ้อนวัยสองขวบ วันนี้เราได้เห็น เป็ก สัณณ์ชัย จากตระกูลเองตระกูลละลายไปกับน้องโมเน่ ซุปตาน้อยที่กำลังเป็นกระแสแรงในโลกออนไลน์เหล่านักแสดงและคนบันเทิงต่างก็พากันตกหลุมรักเธอไม่น้อยกว่าใครบทความนี้จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวที่น่าสนุกและน่าคิดตามพร้อมกับคำอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นแม้คุณจะไม่ได้ติดตามวงการบันเทิงมากนักก็ตามแต่ตรงนี้แห และที่มันเริ่มน่าสนใจจริงๆเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความน่ารักธรรมดาแต่เป็นการพบกันระหว่างเซเลบริตี้ผู้ใหญ่กับดาราเด็กที่เปลี่ยนทุกอย่างไป ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับน้องโมเน่กันก่อนเถอะ เธอเป็นเด็กน้อยวัยเพียงสองขวบที่กลายเป็นไอคอนในโลกโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์เธอร่วมงานกับแม่ของเธอ แม่เมพรีมายา ซึ่งเป็นแม่ฮิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยและ partner ในการขายของต่างๆงานนี้ไม่ใช่แค่การขายสินค้าแต่ยังรวมถึงไลฟ์สดที่น้องโมเน่แสดงความน่ารักและเชิญชวนขันทำให้เธอมีแฟนคลับมากมายและที่สำคัญเธอได้ชื่อเล่นว่าไก่เถื่อนเพราะพฤติกรรมที่โลดโผนและน่าสนใจอย่างยิ่งแน่นอนว่าการที่เด็กวัยนี้มีอิทธิพลขนาดนี้ แสดงให้เห็นถึงพลังของโซเชียลมีเดียในปัจจุบันแต่เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพดูว่าถ้าเด็กเล็กๆสามารถขายของได้มากกว่าคนใหญ่บางคนมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการตลาดแบบใหม่ที่ใช้ความน่ารักเป็นจุดขายหลัก ตอนนี้มาถึงเรื่องหลักที่ทำให้ทุกคนพูดถึงกันน้องโมเน่และครอบครัวได้ร่วมไลฟ์สดกับดาราผู้ใหญ่หลายคนรวมถึงเป็ก สัณณ์ชัยและภรรยาธัญ่า ธัญญาเรศเองตระกูลตลอดจนอ้น ศรีพรรณชื่นชมบูรณ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้และมันเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความร่าเริงโดยเฉพาะเมื่อน้องโมเน่แสดงพฤติกรรมที่ช่างจ้อและน่าสนใจทำให้ทุกคนในไลฟ์อดหัวเราะไม่ได้และนี่คือจุดที่เป็กถูกทลายล้างไปอย่างสมบูรณ์เขาเป็นดาราที่มักถูกเรียกว่ามาเฟียเพราะบุคลิกที่ดูแข็งกร้าวแต่เมื่อน้องโมเน่หันมาถามว่าละ อุงเป็กตามใจหนูไหมเขาก็อดใจไม่ไหวจุ๊บเหม่งน้องโมเน่ไปหนึ่งทีทันที และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันเปิดประเด็นที่น่าคิดว่าการแสดงความรักแบบนี้ในสายตาของเด็กเป็นเรื่องปกติหรือไม่ในโลกของโซเชียลมีเดียการกระทำเช่นนี้มักถูกแซวและแชร์ต่อแต่บางคนอาจสงสัยว่ามันเหมาะสมหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับเด็ก แต่ตรงนี้แหละที่มันเริ่มเป็นที่ถกเถียงกันเพราะในสายตาบางคนมันคือความบริสุทธิ์และความสนุกที่ไม่มีพิษภัยแต่คนอื่นอาจเห็นว่าเป็นการลบเส้นแบ่งระหว่างคนใหญ่กับเด็กทำให้เกิดคำถามว่าเซเลบริตี้ควรมีขอบเขตในการแสดงออกกับเด็กอย่างไร ตัวอย่างเช่นในกรณีของน้องโมเน่ที่เป็นเด็กสองขวบการมีปฏิสัมพันธ์แบบนี้ทำให้เธอได้รับความสนใจมากขึ้นแต่ก็อาจเปิดโอกาสให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์หากเราเทียบกับเหตุการณ์คล้ายๆในอดีตเช่นดาราที่แสดงความรักกับเด็กในงานบันเทิงมันก็มักสร้างความเห็นสองแง่เสมอนี่จึงเป็นโอกาส นี้ที่จะถกเถียงกันว่าสังคมเราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเด็กในวงการนี้เพียงพอหรือไม่ ในที่สุดบทความนี้หวังว่าจะทำให้คุณเห็นว่าการพบกันระหว่างเป็ก สัณณ์ชัยและน้องโมเน่ไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงธรรมดาแต่เป็นตัวสะท้อนถึงพฤติกรรมของคนดังในยุคดิจิทัลคุณมีคำถามหรือความเห็นต่อเรื่องนี้ไหมมันเป็นเรื่องปกติที่คนบันเทิงแสดงความรักกับเด็กในไลฟ์สดแบบนี้หรือไม่หรือว่ามันควรมีกฎเกณฑ์มากกว่านี้เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเพื่อให้การสนทนานี้ดำเนินต่อไปอย่างสร้างสรรค์